ที่ไอ้น้องดูน้องดู ตลาดนัดมีโชคพลาซ่าเมืองเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะ
ไม่ใช่
แล้วแล้วหมาปอมใส่แว่นกันแดด
โอ้ยเลิศ
นี่คุณผู้ชมจะต้องสะดุดตาความน่ารักของครอบครัวสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียน
ค่ะ
พร้อมใจการสวมชุดซานตาคลอสนั่งอยู่บนเวทีดนตรีขนาดเล็กแบบนี้
ค่ะ
หลายคนเข้าไปหลงทนไม่ไหวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะต้องถ่ายรูปแล้วชุดซานตาคลอสสีแดงแต่ละตัวเนี่ยน้องเห็นไหม
หนึ่ง หนึ่งสองเห็นเห็นเห็น
คือ prop แว่นวนเขากวางเรนเดียร์นี่นี่นี่คือคุณผู้ชมนี่น้องหมาไม่ใช่กวางนะอู้เต็มมากคือทุกตัวเขาบอกว่าจริงๆแล้วหมาพันธุ์นี้เป็นหมาพันธุ์พิเศษคืออยู่นิ่งไม่ได้
โอ้นั่นนั่นนั่น ยังไง ทำไมต้องดุกดิกดุกดิกเราดุกดิกใช่
ปอมมันจะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอันนี้นิ่งน้องดู
อ่าอ่าดีกีตาร์อันน่ะค่ะไหนบอกคุณ
นิ่งอ่ะนี่ดีกีตาร์เห็นไหมเออ เพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายรูปกัน
อ่า
ฟินกันมากคนที่เห็นน่ะ
โอ้แต่ละคนไอ้แต่ละตัวเนี่ยนั่งนิ่งเลยใช่ไหมคะ
แต่ละคนเลยเหรอปอมเป็นคนเหรอ
น้องน้องน้องหมาเนี่ยแต่ละตัวนั่งนิ่งเพื่อให้คนเข้าไปถ่ายรูป
เออ น่ารัก น่ารัก
อู้แว่นเขียวด้วยนะหมวกแดงด้วยนะอ่ะแล้วก็พี่ไหมพี่ไหมแม่ค้าตลาดนัดเนี่ยเจ้าของน้องปอมทั้งห้าเนี่ยนะ
จริงจริง อ่ะอ่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเป็นคนรักสุนัขสุนัขเหล่านี้ถูกทิ้งอ่ะพี่แดง
เอาเหรอ
ใช่ถูกนำมาปล่อยไว้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะเขาก็เลยรับมาดูแลซึ่งพอเวลาที่ตัวเองต้องมาขายของอะค่ะเขาก็จะทิ้งไว้ที่บ้านก็กลัวน้องๆจะเหงาไงคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องพามาด้วยแบบนี้
อ่า
และที่สำคัญในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็เป็นการสร้างสีสันให้กับตลาดนัดในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะจึงจับน้องปอมเนี่ยนะคะมาแต่งชุดซานตาคลอสปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะคะมีคนแวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปกับน้องปอมแล้วก็มอบเงินสมทบทุนให้เป็นค่าอาหารด้วยดูน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋ออ่ะถ้าคุณผู้ชมอยู่อยู่ย่านนั้นเนาะก็ไปถ่ายรูปได้
ค่ะ
อ่าโอเคน่ารักน่ารักแบบนี้ <laughs> ชอบอ่ะ หมามีเขากวางเรนเดียร์
อืม แล้วก็ใส่แว่นสีเขียวแล้วก็ดีดกีตา
แล้วก็ อ่าแล้วก็ไดโนเสาร์ใส่หมวก
ร์